สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ก็มีเมนูเค้กไข่เจียวมาฝากค่ะ เด้งดึงดึงดึงแต่นุ่มอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนคนไหนดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะเลยนะคะ มีแค่ไข่ วันนี้เราใช้ไข่สี่ฟองค่ะ แล้วก็มีเกลือ เกลือนิดหน่อยนะคะ ปลายช้อนโยเกิร์ตเองค่ะ แล้วก็จะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน หลังจากนั้นเราก็เติมเกลือลงไปค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ ไข่ขาวจะได้ไม่จืดเกินไป เราก็ตีเนี่ยค่ะ แบบเร็วๆจะได้ขึ้นฟูแน่นๆนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเครื่องตีไข่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตีเขาเกิดยอดแบบนี้เลยนะคะ เป็นปุยเมฆเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมไข่แดงเติมเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตีเกลือและไข่แดงให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟ ใช้สเปรย์น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอค่ะ ถ้ากระทะปกติก็ใส่ไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ อันนี้กระทะเราค่อนข้างกว้างก็ต้องรีบรีบเกลี่ยนะคะ ก่อนที่ไข่เขาจะสุก เนี่ยค่ะ เกลี่ยก่อนนะคะ ข้างล่างบางก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนที่สุดละค่ะ ใจเย็นๆ แล้วเราก็นำไข่ขาวขึ้นมาไว้บนไข่แดงเลยค่ะ เกลี่ยเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำฝาหม้อมาปิดค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทิ้งเวลาไว้ ก็แล้วแต่ว่าบ้านใครไฟ อ่อนระดับไหนนะคะ แต่ค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ ประมาณห้านาทีได้อะค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไข่แดงข้างล่างจะไหม้ก่อนที่ไข่ขาวจะสุกนะคะ อันนี้ก็สุกแล้ว หรือเราจะเช็คแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็มาแตะถ้าไข่ขาวเขาเด้งดึงดึงดึงแบบนี้ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าไข่แดงหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ยังสีสวยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูใหม่สำหรับใครเบื่อไข่เจียวแบบแนวเดิมๆก็ลองแบบนี้ดูนะคะ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ เวลาเคี้ยวไข่ขาวนี่มันลื่นคอดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าแบ่งพับครึ่งนี่หน้าตาเหมือนถังแตกเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ